ลูกครึ่งญี่ปุ่นอีสานวันนี้นะครับมีสถานที่ท่องเที่ยวหนึ่งที่อยากจะนำให้ทุกคนได้มาเที่ยวนะครับก็คือศาลเจ้าโทกาคุชิซึ่งตั้งอยู่ในจังหวัดนากาโน่และอยู่ในเทือกเขาโทกาคุชินั่นเองนะครับ ระหว่างที่เราเดินไปศาลเจ้านะครับเราก็จะเจอบรรยากาศแบบนี้นะครับซึ่งเป็นต้นไม้ใหญ่ๆสองข้างทางนะครับซึ่งมีชื่อว่าต้นไม้ซีดานั่นเองนะครับแต่ละต้นนะครับบอกเลยนะครับอายุมากกว่า 400 ปีขึ้นไปเลยนะครับที่นี่ครับใครชอบแนวธรรมชาติชอบแนวโบราณสถานชอบแนวเดินป่าเดินเขานะครับแนะนำให้มาลองสักครั้งหนึ่งนะครับ
ศาลเจ้านะครับจินจะแปลว่าศาลเจ้านี่ไงที่ผมพูดถึงเมื่อกี้เห็นไหม นี่ด้านในจะเป็นแบบเนี้ย โทโกกิจินจะนะครับนี่ ต้นไม้โอ้โหน่าจะหลายร้อยปีอยู่นะ อ๋อมีเทศกาลด้วยนะครับก็คือเดือน1วันที่20เนี่ยจะมีเทศกาล ดอกไม้ไฟด้วย คือหิมะที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับเพิ่งตกไปเมื่อ 4-5 วันที่แล้วน่าจะเป็นอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ต้นไม้ต้นนี้นะครับ มีอายุ800ปีเลย นี่มีเขียนอยู่ด้วย อายุ800ปีอ่ะโห เท่าไหร่วะเนี่ย กูจะเย็นมากอ่ะ ผมว่ากี่คนโอบประมาณ 5-6 คนเลยล่ะจะโอบต้นเนี้ย เราดูแผนที่นะครับคือตอนนี้เราอยู่ตรงนี้นะครับส่วนต้นไม้ที่ผมพูดถึงเมื่อกี้ คือต้องตรงนี้ถ้าเราเดินก็คือ2 กิโล40 นาทีนะครับแต่ว่า มีรถบัสด้วยนะเป็นจุดๆตรงนี้นะครับหรือว่าเราสามารถขับรถขึ้นไปได้ด้วยแต่ว่า จุดจอดรถพาร์กิ้งมันเล็กนะครับเพราะว่า เราจะนั่งรอรถบัส ดูขึ้นไปด้านบนนะครับไปชมตรงนี้
ช่วงนี้เดี๋ยวพากเอานะครับพอดีเสียงไม่เข้านะครับคือตอนแรกผมว่าผมจะนั่งรถบัสไปใช่ไหมครับแต่ว่าพอเช็คไปเช็คมาแล้วนะครับมันจะมีรถบัสแค่เข้าไปในตัวเมืองนากาโน่นะครับ จะเห็นมีป้ายก็จริงนะครับแต่ว่าส่วนมากแล้วคนเขาจะเดินขึ้นไปเอานะครับจากที่ผมถามมาแล้วนะครับก็ใช้เวลาประมาณ14 นาทีนะครับถ้าเดินเข้าไปแต่ว่าเดี๋ยวผมจะขับรถขึ้นไปนั่นเอง
ว่าจะ ตั้งรถบัสมานะแต่ว่ามันไม่มีครับมันมีจะเข้าเมืองนะครับตรงนี้ก็เลยขับรถมานะครับมีที่จอดนะครับแต่ว่าต้องเป็นที่จอดหล่อเหรียญนะครับไม่รู้เท่าไหร่ <laughs> น่าจะ800 เยนมาจอดแป๊บเดียวเองนะ นี่กำลังเข้าไปที่ ต้นไม้ที่มีสอง ข้างนะครับที่มันสวยๆดูดิทางเป็นหิมะเลยนะครับ ลงค่อนข้างยากเลยเพราะมันชันแล้วก็มันลื่นนะ แต่นักท่องเที่ยวก็เยอะอยู่นะวันนี้ โอ้บรรยากาศดีมากเลย นี่นะครับทางเข้าที่เราจะเข้าไปชม โอ้สวยนะตรงนี้ บรรยากาศสวยมากอะ มาถูกวันพอดีนะครับ หิมะไม่ตกด้วยนะครับอันนี้น่าจะตกไปประมาณสัปดาห์ที่แล้วนะครับ หนามากเลยเนาะหิมะ นี่นะครับตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ แล้วเราจะเดินเข้าไปตรงนี้นะครับ ประมาณ25 นาทีนะกว่าจะ เดินเข้าไปทั้งหมดอะ กาศทางเข้านะครับ ดูดิสวยมากเลยนะครับ อันนี้คือหนามากนะ อันนี้ปกติแล้วเนี่ยจะเป็นทางที่รถวิ่งเข้าไปได้นะครับ แต่ว่าหิมะมันตกหนามากๆเลยนะครับ ก็เดินค่อนข้างลำบากนิดนึงนะแต่ก็ไม่ลื่นมากขนาดนั้นนะครับ แต่ก็มีรองเท้าให้เช่าด้วยนะสำหรับใครที่กลัวลื่นนะครับ ก็จะนอกจากบรรยากาศต้นไม้แบบนี้เราก็จะเห็นด้านหลังวิวนะครับ background เป็นภูเขานะครับ สวยมาก แต่ว่ามันต้นไม้ค่อนข้างบังนะครับ มันจะมองไม่ค่อยเห็นเราเดินเข้ามาสักพักเลยนะครับ แต่ก็คือมองไปนู่นเลยนะครับ คืออยู่ไกลมากยังไม่ถึงเลยนะครับต้นไม้ที่เราว่านะครับ คือป้ายเขาบอกว่าเดินเข้าไปอ่ะประมาณ 25 นาที โอ้โห นี่ยังไม่ถึง 10 นาทีเลยนะเดินเข้ามาเนี่ยครับระยะทางที่เราเดินมาเมื่อกี้ดูดิ ไกลมาก โอ้โห ไกลมากๆเลยนะครับ ยังไม่ถึงเลยดูดิ ไกลมากเลยนะครับ แล้วยังมีข้างหน้าอีกอ่ะ เนี่ย ดูดิ ยังไม่ถึงเลย ไกลไปไหนเนี่ย แล้วทางมันก็ค่อนข้างเดินยากนะครับ ทางมันค่อนข้างที่จะเดินยากนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันเคยเป็นทางรถ แต่ว่าช่วงหน้าหนาวอย่างเงี้ย เขาจะไม่ให้รถวิ่งเข้ามานะครับ ต้องเดินทางเท้าเข้าไป มันค่อนข้างหนา แล้วเวลาเดินนะครับ มันจะเป็นตะปุ่มตะป่ำเป็นขึ้นลงขึ้นลงนะครับ มันก็จะมีลื่นบ้างนะครับ เป็นธรรมดา ใครที่กลัวลื่นนะครับ กลัวเจ็บเนี้ย ไปเช่ารองเท้าบูทกันลื่น แล้วก็ที่ใส่กับรองเท้าผ้าใบก็ได้นะครับ มันจะเป็นเหมือนยาง แล้วก็รัดเข้าไปกับรองเท้าเรา แล้วไอ้ตรงมันจะมีปุ่มเป็นเหล็กๆนะครับ กันลื่นได้ด้วยนะครับ จะถึงแล้วจะถึงแล้ว พอเดินเข้ามาแล้วเราก็จะเห็นใช่ไหมต้นไม้ใหญ่สองฝั่งเลยนะครับ โอ้โหสวยมาก แต่ว่าตรงเนี้ยยังไม่สุดนะครับ คือหลังจากที่ผ่านประตูตรงนู้นไปนะไกลๆตรงนู้นนะครับ ก็จะลองซูมให้ดูนะถ้าเราผ่านประตูข้างหน้าไปอีกอ่ะ ก็ยังมีต่ออีกนะครับ แต่ไม่รู้ว่าไกลขนาดไหนนะครับ สวยมาก มีอายุไม่ต่ำกว่า 500 ปี 800 ปีนะครับ หลังจากที่ดูศาลเจ้าเมื่อกี้นะครับ โห ก็เดินเข้ามาที่จุดแรกนะครับ คือต้นไม้ใหญ่สองฝั่งนะครับ แต่ว่าเราจะสามารถเดินเข้าไปได้อีก <laughs> ยังไม่สุดนะครับ คือมันจะมีประตูแล้วก็พอเราเดินผ่านประตูไปแล้วยังสามารถเดินต่อเข้าไปได้อีกได้ด้วยครับ โห ยังไกลอยู่ ก่อนที่เราจะเดินทะลุประตูไปนะ ไปดูแมปก่อน ไปดูว่าเราอยู่ตรงไหนนะครับ นี่ ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ จากที่เรา เดินเข้ามาตรงนี้ อันนี้คือที่ผมจอดรถนะ เดินมาตรงนี้ แล้วก็เดินเข้ามาตรงนี้25 นาที มาถึงนี่ ถ้าเราเดินไปอีกไม่รู้ว่ากว่าจะถึง ศาลเจ้าใหญ่นะครับ ไม่รู้ว่าอีกกี่นาที <laughs> แต่ว่าตรงนี้จะเป็นต้นไม้ใหญ่เรียงกันหมดเลย ตรงเนี้ยนี่ มีคนมาปั้น snowman ด้วยนะครับ ยูกิดารุมะ ดูดิน่าจะเป็นเด็กๆนะ โหน่ารักเกิน นี่เราเดินผ่านประตูแล้วนะครับ โอ้โห อ๋อ ตรงนี้ที่เขาถ่ายรูป สวยๆตรงเนี้ย
ศาลเจ้าโทคากุจินะครับมีทั้งหมด 5 ศาลเจ้าด้วยกันนะครับแต่ว่าระยะทางค่อนข้างไกลกันนะครับฉะนั้นถ้าเรามาเที่ยวในช่วงหน้าหนาวนะครับก็เตรียมพร้อมนิดนึงนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดเสื้อผ้านะครับและยิ่งที่สำคัญนะครับก็คือรองเท้านั่นเองนะครับมันจะเป็นน้ำแข็งหรือแล้วมันจะเดินลื่นมากๆเลยนะครับแต่ว่าไม่ต้องห่วงนะครับมันจะมีที่ให้เช่ารองเท้าบูทแล้วก็ที่ใส่คู่กับรองเท้าผ้าใบอยู่นะครับกันลื่นได้นะครับ เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจไว้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับถ้าใครชอบนะครับอยากให้ทำคลิปแบบไหนหรือว่าอยากพาไปเที่ยวที่ไหนนะครับก็คอมเมนต์บอกกันไว้ได้นะครับจากมาตาแน่บ๊ายบาย